สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft หนึ่งจุดเก้า Snapshot นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น Snapshot ต่ออีกเลยอีกเยอะแยะหลาย Snapshot มาก ตั้งแต่ สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ เอ จนถึง สิบหก ดับเบิลยู ศูนย์สี่ เอ เลยครับ โอ้โห ไปไกลเชียวตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นถึงปี สองพันสิบหก เลย งั้นก็เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกก็คือเรื่องของ Skeleton ครับ Skeleton เดี๋ยวนี้ถ้าเกิด Skeleton มันใส่หมวกอยู่ก็ มันก็จะไม่พยายามหาที่ร่มละ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์เลยที่ต้องหาที่ร่ม โอเคครับ มันฉลาดขึ้น ต่อมาคือ game rule ครับ game rule มี game rule ใหม่เข้ามาในเกมนี้ก็คือ game rule spawn radius game rule spawn radius เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราสมมุติว่าเราสร้างตรงนี้เรา set world spawn ไว้ตรงนี้ set world spawn ปุ๊บ เสร็จแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเราตายปุ๊บ แล้วเราไม่มีเตียง สมมติสมมติเราไม่ได้ไปนอนที่เตียงไหนเลย แล้วเราตายปุ๊บ เราจะมา spawn อยู่ในบริเวณเนี้ยสิบบล็อก มันจะมาเกิดอยู่ในบริเวณนี้แหละ ไม่ไกลจากนี้ โดยที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ไอ้ตรง world spawn แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดคนสร้าง map เนี่ย สมมติคนสร้าง map อีกแล้ว เขาต้องการบังคับว่า ให้ระยะเนี่ยมันหดลงมา หรือจะให้ขยายขึ้นไป เราก็สามารถทำได้โดยการ set game rule ตรงนั้น game rule spawn radius เราสามารถย่อลงมาได้ ถ้าเหลือหนึ่งก็ spawn radius เหลือแค่บล็อกเดียวก็คือ ตรงเนี้ยบล็อกเดียวเท่านั้น หรือถ้าเกิดเราอยากให้ขยายใหญ่ขึ้น เราก็สามารถเซตให้ตัวเลขเยอะขึ้นได้ นี่แหละก็จะเป็นวิธีการบังคับว่าให้เกิดตรงนี้ได้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างก็ได้ game rule inventory keep inventory กัน เสร็จแล้วผมก็จะเอ่อ game rule อีกอันหนึ่ง spawn radius ให้เหลือแค่หนึ่งแล้วผมก็ kill เสร็จปุ๊บเราก็ผมก็จะมาเกิดตรงตำแหน่งบริเวณนี้นี่เองไม่ไปไหนไกล โอเคนะครับ อัปเดตต่อมาเป็นเรื่องของ Frost Walker ครับ ถ้าเกิดผมคุณก็น่าจะรู้อยู่ดีว่าถ้าเราใส่ Frost Walker ปุ๊บแล้วเราเดิน มันจะสร้างชั้นน้ำแข็งที่มีชื่อว่า Frost Ice ขึ้นมา ซึ่งมันจะเกิดขึ้นตรงใต้เท้าเราเท่านั้นใช่ไหม ถ้าแบบใต้เท้าเราสองบล็อกมันจะไม่เกิด แต่ประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อเมื่อ snapshot หลายๆ snapshot ที่ผ่านมาเนี่ย คือเมื่อเรายืนอยู่ในนี้ปุ๊บ แล้วด้านล่างเป็น water source block เนี่ย แล้วเราใส่ frost walker เข้าไป แล้วเวลาเดินอ่ะ มันจะสร้างชั้นน้ำแข็งไปอยู่ข้างล่างนั้น ซึ่งน้ำแข็งสี่บล็อกนั้นอ่ะ มันจะไม่มีวันหายไปเลยครับ มันจะอยู่ตลอดไป เพราะว่าน้ำชั้นข้างบนอ่ะ มันมันบังบังแสง ไม่ให้ไปโดนข้างล่าง ทีเนี้ย มันอัปเดตเนี้ยก็คืออัปเดตใหม่ก็คือว่า Frost Walker มันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อ เหนือบล็อกเลเอเหนือ water source block ต้องเป็นอากาศเท่านั้น ซึ่งก็จริง อย่างชั้นด้านล่างเนี่ยเป็นเป็น water source block ใช่ไหมแล้วด้านบนเนี่ยเหนือบล็อกมันมันก็เป็นน้ำเหมือนกัน ซึ่งมันไม่ใช่อากาศ ดังนั้นไอ้บล็อกเนี้ยจะไม่สามารถเกิด frost ice ได้ เพราะมันข้างบนมันไม่ใช่อากาศ โอเคครับ เนี่ยก็จะเห็นว่าชั้นบนเกิดได้เท่านั้น แต่ชั้นล่างไม่สามารถเกิดได้ ก็คืออัปเดตเล็กๆน้อยๆครับ เพื่อเป็นการป้องกันการสร้างเมืองในน้ำนะครับ โดยใช้ Frost Ice ต่อมาอัปเดตต่อมาคือ Hopper ครับ Hopper เอางี้ก่อน Game Rule ยังไม่จบแค่นั้น คุณอาจจะสงสังเกตนะครับ เมื่อก่อนเวลาเรา set game rule มันจะมีเขียนว่า Game Rule has been updated แค่นี้เอง แต่เดี๋ยวนี้อัปเดตใหม่ครับ ของ snapshot สิบห้าW อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ มันก็มีอัปเดตใหม่ก็คือ มันจะมีการเพิ่มชื่อชื่อ game rule ขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเซตเปลี่ยนไปเป็นเท่าไหร่ แค่นั้นเองเราคือมันมีการเพิ่มขึ้นมา แทนที่จะเป็นแค่ว่า game rule has been updated ก็มีข้อมูลเยอะขึ้นละเอียดขึ้น ต่อมาอัปเดตของ Hopper ครับ Hopper เดี๋ยวนี้ก็สามารถ support loot table ด้วยแล้วครับ ก็คือ อันนี้คือตัวอย่างครับ set block บล็อกเหนือ command block เนี่ยให้เป็น Hopper แล้วก็มี data tag ก็คือ loot table เป็น chest slash simple dungeon ปุ๊บพอผมคลิกดู จะเห็นว่าของข้างบนนั้นก็จะเป็นของใน simple dungeon อ่ะลองเปลี่ยนก็ได้ อ่า ก็จริงๆ เป็นของใน simple dungeon จริงๆ โอเคครับ ต่อมาก็อัปเดตของ spectator mode ครับ คือสมมติอันนี้มันคือ chest มันคือ hopper ที่ผ่านการ generate loot table ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าผมกดใหม่ ตอนนี้ hopper นี้ก็จะเป็น hopper อีกอันนึง มีของที่ยังไม่ได้ generate ซึ่งเป็น loot table ที่ชื่อว่า simple dungeon คือในข้อมูลอะข้อมูลเกมข้อมูลเกมในนี้ยังไม่มีบอกนะว่าไอในเนี้ยใน hopper เนี้ยมีของอะไร แต่ข้อมูลใน hopper เนี่ยมีแค่ว่ามันเป็น loot table ชนิด simple dungeon ซึ่งไอของใน hopper มันจะถูก generate ก็ต่อเมื่อเราทำการเปิด hopper ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ generate hop ยังไม่ได้ generate loot table ขึ้นมาเลย แล้วเราเปิด spectator mode นะครับ แล้วเราไปคลิกขวามัน มันจะบอกว่า unable to open loot not generate yet แต่ถ้าเกิดเราเปิด hopper ละด้วย ด้วย game mode หนึ่งหรือ game mode สองหรือ game mode สามก็ตาม พอเราเปิดปุ๊บ ไอ้ loot table อ่ะมันจะถูก generate เรียบร้อยแล้ว แล้วพอมัน generate ปุ๊บ เรากลับมา game mode สามใหม่ เราเปิดก็เปิดได้ เพราะว่า loot table มัน generate เรียบร้อยแล้ว เช่นเดียวกันกับ chest ครับ อันนี้เป็น chest ที่ประกอบด้วย loot table simple dungeon เหมือนกัน แล้วผมก็จะ set game mode สาม แล้วผมจะเปิด เปิดไม่ได้ครับ เพราะว่า loot not generate ในนี้เรายังไม่รู้ ไอของในเนี้ยมันยังไม่ generate ออกมา มันก็แค่ loot table เท่านั้นเอง มันยังไม่ใช่ของในนั้นจริงๆ ดังนั้นอยากให้เปิด game mode สามเปิดได้ใช่ไหมครับ ก็ต้องเปิด chest ใน Creative หรือ Survival ก่อน เฮ้ย เสียงแปลกๆนะจริงๆ เฮ้ย มันอัปเดตเสียงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอเคครับ ก็คงอัปเดตใน snapshot หนึ่งห้าเอ้ย หนึ่ง หก w ศูนย์ สี่ a แล้วมั้ง อ่า โอเคครับ ก็ถ้าเราไปเกิดเปิด game mode สามอีกรอบหนึ่งก็จะเห็นว่าเราสามารถเปิด chest ได้เรียบร้อยแล้ว เพราะ loot table มัน generate เรียบร้อยแล้ว อัปเดตต่อมาคือเรื่องของ ice ครับ น้ำแข็ง ปกติถ้าน้ำแข็งมันโดนไฟมันก็จะละลายใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะเป็น water source block อยู่นั่นแหละ มันไม่ไหลไปไหน แต่เดี๋ยวนี้ก็จะไหลครับ เดี๋ยวก็คอยดูแล้วกัน เพราะว่าอันนี้ผมเปิดละ เปิดไฟแล้วมันอยู่ใกล้ๆแหล่งไฟ เดี๋ยวน้ำแข็งสักครู่มันก็จะละลาย แล้วมันก็จะไหลไปตามทาง อัปเดตก็มีแค่นี้แหละ มันจะไหล เมื่อก่อนไม่ไหล แต่เดี๋ยวนี้มันก็จะไหล เดี๋ยวรอไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลา หรือจะเร่งเวลาดี game rule random tick speed มันจะช่วยไหมนะ ไม่รู้ช่วยไหมนะ จริงๆด้วยช่วย เห็นไหมครับ มันก็จะไหลมาแล้ว เมื่อก่อนมันไม่ไหลครับ มันพอมันเปลี่ยนเป็นน้ำพอน้ำแข็งมันเปลี่ยนเป็นน้ำปุ๊บ มันก็ยังอยู่แค่นั้นแหละ มันไม่ไหลออกมา แต่เดี๋ยวนี้ก็จะไหลครับ อุ้ยไม่เปลี่ยน อัปเดตต่อมาคือ Creeper ครับ เมื่อเรา set game rule mob griefing ไม่ใช่ดิ เมื่อเรา set game rule do mob loot false ถ้าเราเซตอย่างนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ แล้ว skeleton มันยิง creeper music disc ก็จะไม่ออกมาอยู่ดีนะครับ แค่นี้แหละอัปเดต ต่อมาคือเรื่องของเรือครับ เรือ เมื่อเรือพังครับ เมื่อเรือพังก็จะได้ได้ไม้ตามที่ตามชนิดของเรือ คือเมื่อก่อนอ่ะ มันก็จะเป็นบั๊กที่ว่า ไม่ว่าเรือชนิดไหนอ่ะ พอมันพังปุ๊บ มันได้ oak wood oak plank ออกมาตลอดเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็อัปเดตให้แก้บั๊กครับ ก็สมมติถ้า dark oak boat พังก็จะได้ oak plank dark oak plank มา อะไรประมาณนี้ แล้วก็ pick block เช่นเดียวกัน การ pick block ก็คือการกดเมาส์ปุ่มกลางอะที่เป็น scroll อะไอตรงเมาส์ปุ่มกลาง เวลาเรากด pick block ก็จะได้เรือชนิดตามที่ ที่ชนิดที่ถูกต้องอะเออไม่ใช่แบบเรือ oak boat อย่างเดียว pick block ที่ pick block ทีไรก็ได้แต่ oak boat ต่อมาคือเรื่องของ Ender Crystal ไม่สามารถวางได้ใน Adventure Mode ครับ Ender Crystal คืออะไร ก็ถ้าคิดไม่ออกก็อันนี้เอง อันเนี้ยเราไม่สามารถวางได้ในโหมด Adventure Mode นะครับ ต้อง game mode หนึ่งเป็นอย่างต่ำ หรือเอ้ยต้องเป็น Survival หรือ Creative เป็นอย่างต่ำนะครับ ต่อมาก็ Silverfish ครับ เป็นเอ่อถ้าเกิด Game Rule Mob Griefing False Silverfish จะไม่สามารถไปฝังตัวอยู่ในหินได้ คือคุณคุณน่าจะเข้าใจนะครับว่า Silverfish เนี่ย ถ้าเกิดมันไม่มีไม่มีคนอยู่รอบๆ Silverfish เลยเนี่ย Silverfish สามารถแฝงตัวอยู่ใน stone หรือว่า cobblestone หรือว่า stone brick ได้ แต่ถ้าเกิดเรา mob griefing false ไอ้ Silverfish เนี่ย มันจะไม่สามารถเข้าไปในหินได้ อัปเดตต่อมาครับคือตอนนี้จบของปี สองพันสิบห้า แล้วขึ้นปี สองพันสิบหก เริ่มตั้งแต่ snapshot สิบหก ดับเบิลยู ศูนย์ สอง เอ ครับ ก็อัปเดตเรื่อง command ครับ command อย่างแรกเลยคือ command playsound คุณอาจจะสังเกตครับ เมื่อตอนวิดีโอที่แล้วที่ว่าผมมี command block อันนี้ แล้วมันก็จะมี playsound และอันนี้คือชื่อเสียง แล้วก็จะมี voice แล้วก็ at p เมื่อก่อนไม่มี voice นะครับ เมื่อก่อนแค่นี้ก็เสร็จแล้ว แต่สำหรับอัปเดตนี้ครับ อัปเดตนี้ก็เพิ่ม เพิ่มจุดจุดหนึ่งขึ้นมาก็คือ source เมื่อก่อนก็ play sound sound player x y z แค่นั้นเลย แต่ว่าก็จะมี source ขึ้นมาใน snapshot นี้ source มันคืออะไร สมมติเราต้องการ play sound อะไรสักอย่างหนึ่งเอ่อ สักอย่างหนึ่ง item มัวๆมาเหอะเอาเอามาสักอันอะเออ เอา flat shovel flatten แล้วกัน เสร็จแล้ว source คืออะไร มันจะประกอบด้วย voice music hostile record weather neutral block ambient master player มันคืออะไร เราก็เอา hostile แล้วกัน hostile และ player at p ก็คือผมเอง เราก็จะได้ยินเสียงได้นะครับ มันคืออะไร ถ้าคุณไปเปิดอันนี้ option แล้ว music and sound คุณจะเห็นว่ามันจะมีการปรับแต่งเสียงเบาดังได้หมดเลย ซึ่งเราพอไอซอสอันนี้มันเกิดขึ้นปุ๊บ เราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้ไอเสียงของเราอ่ะมันไปกำหนดอยู่ที่กำหนดอยู่ที่ไอตรงไหนอ่ะ <laughs> อย่างเช่นเมื่อกี้ผม set hot sign ใช่ไหมถ้าผมปรับ hot sign ให้เหลือศูนย์ผมจะไม่ได้ยินเสียงนั้นอีกเลย ไม่ได้ยินแล้วนะครับ ถ้าผมปรับ hot sign ขึ้นใหม่ แล้วผมเปิดก็จะได้ยินเสียงครับ โอเคนะครับ คือเหมือนเป็นตัวตัวช่วยกำหนดว่าเสียงอ่ะมันจะไปเข้าเข้าบล็อกไหนเท่านั้นเอง แล้วก็อัปเดต command อีกอันหนึ่งคือ test for ครับ test for test for ครับ สามารถเดี๋ยวนี้ test for สามารถใช้กับ game mode ได้แล้วทำยังไงก็ทำตามนี้สั้นๆ ง่ายๆ test for sa แล้วก็ brackets m เท่ากับหนึ่ง m เท่ากับหนึ่งก็คือ game mode หนึ่งนั่นแหละ m เท่ากับสองก็ game mode สอง m เท่ากับศูนย์ก็ game mode ศูนย์หรือ m เท่ากับ s ก็ได้ก็คือ survival c คือ creative a คือ adventure และ s p คือ spectator หรือจะฟิตกว่านั้นก็ creative เลย <laughs> คือแล้วแต่เลยว่าคุณคุณอยากใช้อันไหนก็แล้วแต่ สมมติผม สมมติอันนี้กัน game mode หนึ่งคือ survival เอ้ย creative และนี่เป็น command block แบบ repeat นะครับ ผมเปิดสวิตช์ปุ๊บ ก็จะเห็นว่าอันนี้มันทำงานเพราะว่าผมเปิด creative mode อยู่ไง แต่ถ้าผมเปิดเปลี่ยนเป็น survival ปุ๊บ ไฟดับทันที หรือ adventure ปุ๊บก็ไฟดับ แต่ถ้าผมเปลี่ยนกลับมาเป็น creative ปุ๊บ ไฟกลับมาแล้วครับ คือเราสามารถเช็ค game mode ได้แล้วสำหรับสำหรับ command block อันเนี้ย นอกจากนี้เราจะใช้เท่ากับ not ก็ได้ เท่ากับ not คือ คือไม่เท่ากับ เออ ไอเครื่องหมายตกใจก็คือ not คือมันจะทำงานก็ต่อเมื่อไม่เป็น game mode หนึ่งลองดู เนี่ย game mode สองก็ไม่ใช่ game mode หนึ่งไง game mode ศูนย์ก็ไม่ใช่ game mode หนึ่งไง เออ โอเคนะครับ เข้าใจดี คงจะเข้าใจกันดีว่า not ก็คือไม่ มันจะทำงานเมื่อไม่เป็น game mode หนึ่ง ต่อมาอัปเดตต่อมาคือเรื่องของ mobs แล้วกัน เอ้ยหรือเอาบล็อกเอาบล็อกก่อน blocks bedrock ครับ ถ้าเกิด bedrock มันถูกทำลายด้วย command คือมันทำลายใน survival ไม่ได้อยู่แล้วไง แล้วพอมัน พอมันถูกทำลายด้วย command set block ไอ้ set block เนี่ย ไอ้ตรง o block handling เนี่ย มันเราสามารถเลือกได้ใช่ไหมว่า ถ้าเราเลือกเป็น destroy ปุ๊บ บล็อกบางบล็อกอ่ะมันก็จะ drop ออกมาเป็นไอเทม ซึ่ง Bedrock เนี่ยมันก็อัปเดตก็คือ ถ้าเราไปแทนที่ Bedrock อะ Bedrock ก็จะไม่สามารถ drop ออกมาเป็นไอเทมได้ อัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ Monster Ender Dragon ครับ ถ้าเกิดเรา Summon Ender Dragon ในด้วย command ครับ Summon Ender Dragon ซึ่งผมไม่อยาก Summon นะครับ <laughs> รำคาญเลย Ender Dragon ก็จะอยู่เฉยๆนะครับ มันจะไม่ไปไหน มันจะไม่กระพือปีก มันก็จะไม่ มันก็จะไม่วิ่งไปไหน แล้วก็แถแถมอีกอย่างหนึ่งคือจะไม่มี health bar อยู่ข้างบนด้วย ดังนั้นดูเหมือนไร้ประโยชน์มากเลยครับ ต่อมาคือเรื่องของ minecraft ครับ minecraft สมมติถ้าผมตั้งชื่อ minecraft Chest อ่า minecraft Chest แล้วผมตั้งชื่อว่า เอ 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 มันก็ไม่มีชื่อครับ อยากให้มีชื่อใช่ไหม ต้องทำยังไง ก็ผมต้องเพิ่ม เพิ่มไอเพิ่มเข้ามาเป็นว่า custom name visible colon หนึ่งปึ๊บ พอทำงี้ปุ๊บ ก็จะมีชื่อขึ้นมาเลยนะครับ เหมือนว่ามันมีชื่อแล้ว แต่จะให้โชว์ไหม ก็เป็นอีกแท็กหนึ่ง อัปเดตสุดท้ายครับ เรื่องของเรือ ยังไม่เรือ เอ้ย ยังไม่สุดท้ายดิ เรือก่อน วิธีการ craft เปลี่ยนกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับ ไม่ต้องใช้ shovel ละ ก็ใช้ oak wood plank แค่ห้าอันเหมือนเดิม แล้วก็เรือมีการอัปเดตใหม่ครับ อัปเดตใหม่อย่างมากเลย อย่างแรง ก็คือเปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิมแล้วอีกแล้ว ก็คือเมื่อก่อนน่ะ เพื่อไอตอนที่อัปเดตใหม่ๆเนี่ย คือกด A มันจะเลี้ยวขวา กด D คือเลี้ยวซ้าย ถ้ากดทั้งสองปุ่มคือไปข้างหน้า ตอนนี้อัปเดตก็อัปเดตอีกแล้วก็กลับมาเป็นปุ่มเดิมก็คือ W คือไปข้างหน้า โอเคครับ D คือถอยหลัง เอ้ย S คือถอยหลัง W ไปข้างหน้า S คือถอยหลัง A คือเลี้ยวซ้าย D คือเลี้ยวขวา กลับมาเหมือนเดิมละ แล้วก็เรือมีความเร็วสูงขึ้น สามารถ สามารถเดินทางได้เร็วกว่าการ sprint ละ จากที่เมื่อก่อนมันความเร็วมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณคุณกดทั้ง A ทั้ง D พร้อมกัน ไม้พายจะหมุนแต่เรือจะไม่ขยับ นี่อัปเดตเล็กๆน้อยๆ ก็อีกอย่างหนึ่งครับ เรือใน snapshot นี้สามารถจมน้ำได้ด้วยครับ จมได้ยังไงก็ถ้าเกิดมีน้ำอยู่เหนือเรือ น้ำเข้าเรือ เรือก็จมครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ เอาลงไปน้ำเลยครับปึ๊บ จม เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรือจมเรียบร้อยแล้ว คือเมื่อถ้ามีน้ำอยู่เหนือเรือก็เรือจมเท่านั้นเอง อัปเดตสุดท้ายครับนี่คือเรื่องของฝน เสียงฝน เอ่อ เสียงฝน เสียงฝน เสียงฝนเดี๋ยวนี้ก็มีความเสมือนจริงมากขึ้นนะครับ weather rain ปุ๊บ ลองฟังเสียงดีๆครับว่าเสียงคือเสียงมันมันดีขึ้นเยอะเลยอะเสียงฝนอะมันเหมือนจริงมากขึ้น แล้วก็ตอนอยู่ในที่ร่มก็เช่นเดียวกัน เสียงก็เหมือนจริงมากขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ยังไงมันก็น่ารำคาญอยู่ดี ดังนั้นผมขอลดความดังเสียง โอเคครับ ก็สำหรับเรื่อง snapshot ทั้ง ห้า snapshot ห้า หรือ หก หรือ เจ็ด กี่ snapshot ไม่รู้อะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มันคงถึงปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ snapshot อีกมากมายครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ